คิดถึงอ่ะคิดถึงเงิน2,000ค่ากระเป๋าด้วยอ่ะ
อยากจะได้กระเป๋าสบายมาก เท่าไหร่นะจ๊ะ 2,000
หัวหน้าป้าอยากเบิกเงินที่ค้างไว้อีก2 วิค
แต่พอดีเจ้าของโครงการเขายังไม่โอนตังมาให้อ่ะ
แต่เจ้าของโครงการเขาให้เงินค่าแรงพนักงานทุกคนหมดแล้วนะคะป้า
ยังไม่ได้จริงๆจ้ะยังค้างอยู่อีก2 วิค
หืม แอบคุยกับผู้หญิงเยอะแยะเลยนะ หรือว่าโดนสาวบอกเลิกมา
ฮัลโหลค่ะพี่ชวินคิดถึงจังเลยอะค่ะเมียไม่อยู่ใช่ไหมคะเนี่ย
จ้าจ้า น้องขวัญ
คิดถึงอ่ะคิดถึงเงิน2,000ค่ากระเป๋าด้วยอ่ะ ขวัญอยากจะได้กระเป๋าอะค่ะ
อะไรนะจ๊ะ อยากจะได้กระเป๋าสบายมาก เท่าไหร่นะจ๊ะ 2,000 ได้เลยเดี๋ยวพี่โอนไปให้ โอนให้เลยนะจ๊ะ อ่า
แต่2,000มันก็น้อยไปอะค่ะขอสัก5,000ได้ไหมอะคะขวัญอยากได้น้ำหอมด้วยอะค่ะ
อ๋อ อยากจะซื้อของด้วยอ่ะให้ไป5,000เลยแล้วกัน
โอ๊ยพี่ชวินน่ารักที่สุดเลยอะค่ะรักที่สุดเลยอะขอบคุณนะคะ
ผมไม่เป็นไรเงินพี่เยอะ อ่ะ น้องขวัญ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับพอดีมีพนักงานแก่ๆคนหนึ่งมาหาพี่ต้องคุยกับลูกน้องก่อน จับจุ๊บจุ๊บ เออป้ามีอะไรอ่ะ
หัวหน้าป้าอยากเบิกเงินที่ค้างไว้อีก2 วิค พอดีลูกไม่สบายจะพาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาล
อืม ผมก็อยากจะให้ป้านะ แต่พอดีเจ้าของโครงการเขายังไม่โอนตังมาให้อ่ะมันก็เลยไม่มีเงินจ่ายกับพนักงานทุกคนน่ะ ป้ารอหน่อยแล้วกันหรือไม่ก็ไปซื้อยาพาราให้ลูกป้ากินไปก่อนก็แล้วกัน
ก็เงิน2 วิคนะมันยังไม่ออก แม้แต่ยาพารา ป้าก็ยังไม่มีเงินจะไปซื้อเลย
เอ๊ะป้านี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอ ก็เขายังไม่โอนเงินมาให้อ่ะแล้วผมจะเอาเงินที่ไหนให้ป้า โอ้
หัวหน้า
อะไรอีกอะป้า
งั้นป้าขอยืมเงินหัวหน้าหน่อยได้ไหม แล้วถ้าเงินเดือนออก หัวหน้าก็หักไปเลย จะเอาดอกเท่าไหร่ก็ได้ ป้าจะพาลูกไปโรงพยาบาล
ป้านี่พูดไม่รู้เรื่องจริงๆเลยนะครับป้าครับ บุญแค่ไหนแล้วที่ผมอุตส่าห์เอาป้าคนแก่ๆที่เข้ามาทำงานกับผมเนี่ย ถ้าป้าไม่พอใจนะเดี๋ยวผมก็ไล่ออกเลย ป้าออกไปได้แล้ว
ป้าคะ ป้ามานั่งทำอะไรตรงนี้อะคะ นี่ถึงเวลาเลิกงานแล้วนะคะป้า
ป้าเครียดนะลูก
ป้าเครียดเรื่องอะไรอะคะ นี่ป้าก็อายุเยอะมากแล้วนะคะป้า เดี๋ยวสุขภาพจะไม่ดีเอานะคะ
ลูกป้าป่วยมาตั้ง3 วันแล้ว ยังไม่มีเงินไปหาหมอ แม้แต่เงินจะขึ้นรถกลับบ้านก็ยังไม่มีเลย
แล้วเงินค่าแรงป้าล่ะคะ หายไปไหนหมด อย่าบอกนะคะว่าป้าเอาไปเล่นหวย
ป้าไม่เล่นป้าเล่นหวยไม่เป็น ป้าไปทวงเงินที่ค้างไว้อีก2 วิกกับคุณชวิน เขาก็บอกว่าเจ้าของโครงการยังไม่ให้มา พอป้าไปทวงถามเขาก็ขู่ป้าจะไล่ป้าออก ป้าก็กลัว
ป้าคะ หนูถามจริงๆนะคะป้า ป้ายังไม่ได้เงินจริงๆหรอคะ แต่เจ้าของโครงการเขาให้เงินค่าแรงพนักงานทุกคนหมดแล้วนะคะป้า ไม่เคยช้าเลยด้วย ทำไมป้าถึงยังไม่ได้เงินค่าแรง2 วีคอะคะ
ยังไม่ได้จริงๆจ้ะยังค้างอยู่อีก2 วิค
งั้นเอาอย่างนี้นะคะป้า ป้าไม่ต้องเครียดเลยนะคะ ส่วนเรื่องค่าแรงเดี๋ยวหนูจะรีบตามให้ค่ะ แล้วนี่เงินค่ะ ป้าพาลูกป้าไปหาหมอนะคะ
ขอบคุณมากนะคุณนายป้าจะไม่ลืมพระคุณเลย
ป้าไม่ต้องไหว้หนูหรอกค่ะ หนูเต็มใจช่วยนะคะ
ป้าไปก่อนนะ
ค่ะ แต่งงานกันมาตั้งหลายปี ไม่เคยคิดจะตั้งรหัส แต่ทำไมตอนนี้กลับมาตั้งซะล่ะ ต้องมีความลับแน่ๆเลย คุณคิดเหรอว่าฉันจะทำไม่ได้อะ หืม แอบคุยกับผู้หญิงเยอะแยะเลยนะ แล้วคุณจะรู้สึกที่ทำกับฉันแบบนี้
ฮัลโหลค่ะพี่ชวินโทรมาดึกจังเลยอะคะ อีแก่นั่นหลับแล้วเหรอคะถึงได้โทรมาได้อะ
อีแก่คนนี้ยังไม่หลับ
พี่
ทีนี้เรียกพี่ขึ้นมาเลยนะ อ๋อ ฉันไม่ได้จะโทรมาด่าเธอหรอกนะ เพราะผู้หญิงอย่างเธออะมันเป็นแค่ผู้หญิงต่ำๆ ฉันแค่จะโทรมาบอกว่าผัวเร็วๆของฉันน่ะ ฉันยกให้
นี่พี่ต้องการอะไรอะคะ
เธอต้องเอาเงินของผัวฉันคืนมาทุกบาททุกสตางค์แลกกับรูปทุเรศทุเรศของเธอ เวลาที่เธอส่งให้ผัวชาวบ้านน่ะ ฉันว่ามันคงจะคุ้มนะ
รูปอะไรอะคะหนูไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะค่ะ
ก็แล้วแต่เธอนะ แต่เธออย่าลืมนะว่าอีแก่คนนี้มันมีอินเทอร์เน็ต จะปล่อย Facebook หรือว่าจะปล่อย TikTok ดีล่ะ
อ่าพี่ หนูยอมก็ได้ค่ะ หนูจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ของผัวพี่ไปคืนแล้วหนูก็จะเลิกให้ด้วยพี่โอเคไหมคะแต่หนูขออย่างเดียวอะ พี่อย่าปล่อยรูปหนูได้ไหมอะ
ก็ได้ งั้นเธอก็เร็วๆหน่อยนะ ไม่งั้นน่ะมือฉันอาจจะลั่นก็ได้อ๋อและอีกอย่างอ่ะ เธอก็อย่าลืมปลอบใจผัวฉันล่ะ เพราะพรุ่งนี้คงจะมีเรื่องให้สนุกแน่ นี่ค่ะป้า เป็นเงินค่าแรงที่ค้างป้าไว้ทั้งหมดค่ะ
ป้าขอบคุณคุณนายมากเลย ขอบคุณจริงๆ นี่เงินที่คุณนายให้ป้ามา ถ้าไม่ได้เงินคุณนายลูกป้าแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรค่ะป้า ป้าเก็บไว้เถอะนะคะ ถือว่าเป็นคำขอโทษที่หนูทำให้ป้าลำบากนะคะ
ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ
เป็นอะไรอีกอะคะ เศร้าใจเรื่องอะไรอยู่ล่ะ หรือว่าโดนสาวบอกเลิกมา
สาวอะไร อย่าพูดกวนอย่างนี้นะ คนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ด้วย
อารมณ์ไม่ดีเนี่ย เป็นเพราะว่ากิ๊กของคุณที่คอยส่งรูปทุเรศทุเรศมาโดนบอกเลิกอะเหรอ คุณอย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้อะ เฮียคะอย่างงู้นเฮียคะอย่างนี้น้ำหอมที่เฮียซื้อให้อะอยากให้เฮียมาดมจังเลยค่ะ ฉันเห็นหมดแล้วนะ อ่ะฉันเลิกล้อคุณก็ได้ และอีกอย่างอะฉันก็เลิกกับคุณด้วย เพราะผู้ชายอย่างคุณอะกิเลสตัณหามันเยอะไม่รู้จักพอ
จะเลิกกับผม โหมั่นหน้ามากเลยเนาะ คิดว่าผู้ชายที่ดีกว่าผมเนี่ย จะมีอีกเหรอ โห นี่ ให้สำเนียกบุญคุณไว้บ้าง โครงการที่ได้มาเนี่ย ผมเนี่ยเป็นคนติดต่อกับเจ้าของโครงการ มีหน้าที่มีงานมีการทำที่ดีอ่ะเป็นเมียของหัวหน้าโครงการขนาดเนี้ยยังไม่รู้จักสำนึกบุญคุณเหรอ ได้อยากเลิกก็เลิกไปเลยผมจะได้เอาลูกน้องของผมเนี่ยมาทำงานกับผมต่อ
คุณคิดเหรอคะว่าลูกน้องของคุณอะ อยากจะไปทำงานกับคุณด้วยอะเพราะคุณอะมันเป็นคนขี้โกง
พูดอะไรอ่ะ
อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอ
คุณศักดิ์ศรีวิมลเจ้าของโครงการสวัสดีครับ
ถึงว่ามีพนักงานตั้ง30กว่าคนมาร้องเรียนฉันว่าโดนค้างค่าแรง เธอนี่เองตั้งทั้งที่ฉันก็จ่ายค่าแรงตรงมาโดยตลอด เธอนี่นะใช้เงินไร้สาระไปวันๆโกหกไปวันๆนี่เอง
เอ่อ
เอาล่ะ นับจากนี้เป็นต้นไป ฉันจะขอยกเลิกจ้างบริษัทของเธอ
ใจเย็นครับคุณมนครับถ้าคุณมนเลิกจ้างผม โครงการคุณมนเสียหายนะครับ
ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอกค่ะ ฉันคุยกับภรรยาคุณเรียบร้อยแล้ว
เรียกว่าอดีตภรรยาดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ นับจากนี้เป็นต้นไป ฉันจะจ้างภรรยาเก่าของคุณดูแลโครงการแทนคุณค่ะ
นี่คุณหักหลังผมเหรอ ได้ ถ้าทำกันอย่างนี้ได้ โอเค ผมไม่ทำงานโครงการห่วยๆของคุณก็ได้ และก็เอาเมียของผมไปทำงานได้เลย <laughs> แต่โครงการของคุณ ไปต่อไม่ได้แน่ถ้าไม่มีคนเก่งๆอย่างผม และไม่มีลูกน้องของผม ไปป้าพี่ยะเราไปหางานใหม่กัน เอา ยืนเฉยอยู่ทำไมป้าตามมาดิ
ป้าไม่ไปหรอก กับคนที่ค้างค่าแรงป้า2 วิกอะ
ทีนี้พี่เห็นหรือยังว่าคนโกหกขี้โกงปิ้นป้อนอย่างพี่อะ ไม่มีใครก็ฝากชีวิตไว้ด้วยหรอกนะ ฉันอยากให้เหตุการณ์เนี้ยมันคอยเตือนใจพี่ว่าคนอย่างพี่อะกิเลสตัณหาเยอะหน้ามืดตามัวคนอย่างพี่อะไม่มีทางได้ดีหรอกนะ
ปลาเน่าเราก็ต้องตักทิ้งอะเนาะ ไปกันดีกว่าค่ะ ฉันมีโครงการอีกหลายโครงการให้คุณทำเลยค่ะ ไปค่ะ ไปเถอะค่ะ
คุณศักดิ์ศรีวิมลครับ อ่ะคุณครับ คุณครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีผมคนเก่งๆโครงการจะเสียหายนะครับ อะไรวะ